สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับมา อัปเดตนะครับ ควายของไอนุนะครับ เซียนุ มะพร้าวซิ่งนะครับผมก พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับผม อยู่ ลาดกระบังนะครับ 14/1 นะครับซอยลาดกระบัง 14/1 นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับพี่น้อง ก็ได้มา เล่นมายามอ้ายนะครับผมก็มาเลี้ยงควายซอยอ้ายนะครับ เฝ้าควายนะครับพี่น้องเฝ้าควายแทนอ้ายนะครับอ้ายเมียนคอกควายอยู่นะครับผม สิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่า มีนะครับพี่น้องมีตัวที่พึ่งคลอดนะครับ ได้3 มื้อนะครับเป็นควายดอนนะครับ ได้ตัวผู้ตัวแม่นะครับผมเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ได้ดำหรือเผือกนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับพี่น้อง กะ มีอยู่7 ตัวนะครับตอนนี้7 ตัวนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับผม ไปครับ นี่นะครับผมตัวแรกนะครับผมแมงปอนะครับ ผู้ใดจำได้นะครับตอนนั้นเอามาจ้อยจอยนะครับพี่น้อง เห็นแต่กระดูกนะครับ ตอนนี้เริ่มอ้วนแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตัวนี้สูง149 150นะครับประมาณนี้นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ท้องนะครับ เป็นพ่อคุ้มฝูงมานะครับพี่น้องคุ้มฝูงแต่ว่าเป็น ลูกเจ้ากล้วยหนองบัวลำพูนะครับ กะ อ้ายแล้วสิตรวจท้องอยู่นะครับว่า เพื่อความชัดเจนนะครับพี่น้อง นี่นะพี่น้อง อ้วนขึ้นบ่นะครับ อ้วนขึ้นหลายต่างตาบ่นะครับ อ้ายแล้วเลี้ยงควายดีนะครับพี่น้อง ตัวนี้หางยาวนะครับลูกสวยนะครับ ลูกไปอยู่ เพชรบูรณ์นะครับพี่น้อง อยู่เพชรบูรณ์นะอันนี้ก็ปล่อยออกมาย่างเหรียญซื้อนะครับพี่น้องเมียนคอกเมียนอย่าง รอติดตามนะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่นะครับพี่น้อง ไอ้นูเราเปิดราคาอยู่นะครับว่า ซำใดหันเดี๋ยวใครโทรมาสอบถามนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ ขึ้นไว้ หน้าคลิปให้นะครับพี่น้องแมงปอนะครับตัวนี้ซื้อแมงปอนะครับ นี่พามาเบิงของป๋ายงนะครับผม เมืองกุสินารายนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับของป๋ายงนะครับ ตัวนี้สูงบ่หลายนะครับพี่น้องแต่ว่าหนานะครับเป็นควายสาว ท้องแรกนะครับ ท้องพอเดียวกันนะครับ ลูกเจ้ากล้วยหนองบัวลำพูนะครับ ดูดีในหนานะครับพี่น้องสูงประมาณ140นะครับ40 40นิดๆนะครับ นี่นะครับ หนาคักนะครับพี่น้องตัวเนี้ย เป็นควาย จาบนะครับ พี่น้องจาบจารบัดนะครับ บางคนก็เอื้นบ่คือกันนะครับ แต่ว่าก็เป็นสายเดียวกันนะครับ พี่น้อง ควายจาบนะครับ ควายสาวนะครับ พี่น้องท้อง อาจจะ7 เดือนแล้วนะครับ7 เดือนอย่าง8 เดือนแล้วนะครับ พี่น้อง อยู่ในคอกก็อิ่มแล้วนะครับ พี่น้องจะปล่อยออกมา ย่างเล่นนะครับ มาเฮ็ดความสะอาดคอกซื่อๆนะครับ เลยเอาออกมา หนานะครับ ตัวนี้เป็นควายที่อ่างที่หนานะครับ ลึกนะครับ ผมพามาเบิ่งหางนะครับ ท้ายกว้างนะครับ หลังใหญ่นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ถือว่าเป็นควายที่ น่าเลี้ยงนะครับ พี่น้อง หนานะครับ กินหญ้าเก่งนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่ง ควายเผือกไอ้นุนะครับ นี่ แม่นี่ก็ได้คลอดลูกได้นะสิประมาณ2 เดือนแล้วนะครับ พี่น้องประมาณ ขั้นจำบ่ผิดนะครับ พี่น้องประมาณนี้นะครับ ในตัวแม่นะครับ แม่นี่ ผสมไปแล้วนะครับเพิ่งเฮ็ดประกมไอโปรแกรมนะครับ พี่น้องผสมเทียมไปนะครับ กับหมออ้อมนะครับ ตัวนี้ใส่ ป๋าปังแปดริ้วไปนะครับ ผม รอติดตามว่า ติดบ่ติดหรือว่าจังใดนะพี่น้อง ใส่ป๋าปังไปนะครับ ลูกเขาก็เป็นควายพ่อดำนะครับพ่อดำแต่ว่าก็ให้ลูกดอนนะครับ ให้ลูกดอนนะครับ ใส่พ่อดำก็ให้ลูกดอนนะครับ แม่เนี่ย ถือว่าน่ารุ่นนะครับ กับปลาปังแปดริ้วนะครับ ขยายระเบิดโครงสร้างนะครับ ระเบิดโครงสร้างนะครับ ให้มันสูงให้มันใหญ่อีกนะครับ เพราะว่าความสูงบ่หลายนะครับ แม่นี่ บ่ฮอด140นะครับร้อยประมาณ103 37 38นะครับ พี่น้องประมาณนี้นะครับ เขาเปิดกว้างดีนะพี่น้อง เป็นควายที่ ก็ถือว่าเป็นควาย บ้านๆนะครับ พี่น้องกลางๆนะครับ บ้านๆเลยแหละครับ จากบ้านๆใหญ่ขึ้นมาเนี่ยประมาณนี้นะครับ พี่น้อง ไว้พัฒนานะครับ แต่ว่าให้ลูกดีนะครับพี่น้อง น้ำนมดีให้ลูกดีนะครับ ท้ายดีหลังดีนะครับ พี่น้องหนานะครับ นี่คือจุดเด่นนะครับ พี่น้องเส้นน้ำนมเส้นบักใหญ่นะครับให้เบิ่งใต้ท้องนะครับเส้นน้ำนมปะนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกสาวนะครับ นี่นะครับ ลูกสาวของแม่บางนึงนี่นะครับไฟประมาณเดือนกว่า2 เดือนนี่แหละครับ พี่น้องประมาณ2 เดือนนะหนาตึ๊บนะครับคอบ้านๆนะครับคอก็ถือว่าลอยเป็นควายหนุ่มนะครับ พี่น้องควายดำเสื้อสายนี่ก็ต้องถามอ้ายแล้วอีกนะครับ ว่าสายใดนะครับ พี่น้องหนาตึ๊บนะครับควายน้ำนมแม่ดีนะครับ เบิ้งเส้นหลังนะครับ พี่น้องหลังตรงท้ายดีคือแม่นะครับ หางนะครับพี่น้องกกหางใหญ่นะครับถือว่าให้ลูกดีนะครับ อันนี้ควายแม่นางนะครับ เป็นลูกของแม่ใหญ่นะครับ นี่นะครับพี่น้องควายหัวแต่ได้น่องนะครับน่องได้3 มือนะครับน่องหัวแต่คลอดนะครับ นี่ก็คือใหญ่เพิ่นนะครับ หนาตึ๊บนะครับเนี่ยหางดีหางยาวนะครับกกหางใหญ่นะครับเนี่ยพ่อก็เป็นพ่อถือว่าบ่ได้แชมป์บ่ได้หยังนะครับ พี่น้องแต่ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่มันคัดเลือกมานะครับ นี่นะครับ หนาตึ๊บนะครับ เบิ่งเส้นหลังนะครับ พี่น้องเบิ่งเส้นหลังตรงเป๊ะนะครับ เบิ่งท้ายนะครับพาไปเบิ่งแม่เขานะครับ นี่แม่กับน้องนะครับ นี่แม่นะครับ ตัวนี้สูงประมาณ143นะครับ พี่น้อง43เพิ่งคลอดลูกได้3 มือนะครับ เป็นควายที่อ่างนะครับอ่างใหญ่นะครับ แล้วก็ลึกความหนานะครับ ความยาวกับถือว่ายาวพอสมควรนะครับ พี่น้องหน้าเขาดีกระโหลกใหญ่ก็เป็นควายกลางๆนะครับ พี่น้องบนพอดังพออย่างนะครับควายกลางๆ แต่ว่าให้ลูกดีนะครับตัวนี้ท้ายดีนะครับ น้ำนมดีนะครับอันนี้ลูกนะครับ เป็นลูกสาวพอดำคือกันนะครับ แต่ก็ได้เผือกนะครับ จากประวัติเจ้าของเก่านะครับ ให้ลูกเผือกนะครับใส่พอดำก็ให้ลูกเผือกกินดีนะครับ พอได้ออกได้3 มือนะครับพี่น้อง ถือว่าที่เด็ดนะครับเนี่ย โยโย่ ที่เด็ดนะครับ แล้วบ่ไอ้ ได้เปิดราคาด้วยเปิดราคาด้วยตัวเนี่ย
แม่งปลาวะ
แม่งปอ ว่าราคาสู่พี่น้องฟังด้วย
โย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 
ปล่อยแล้วนะครับท่านวะ
โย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 
น้ำตาไหลจักหน่อยนะครับพี่น้อง เนี่ยน้ำเกลือเป่า
เป่าแล้วเป่าแล้ว
เป่าแล้วเห็นปะ
ใครแน่แล้ว
ไข้ขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้อง แม่งเจาะ อ้วนขึ้นหลายนะครับพี่น้อง
มันอยากไป
อยากไปนะครับพี่น้องมัน
ทำเราอยากเข้าบ้าน
<laughs> ฮอดเวลาก็ที่เข้าบ้านนะครับ สูงประมาณ149 150แต่ว่าอ้วนขึ้นมาหลายแล้วนะครับ
อ้วนอ้วนตรวจท้องให้พ่อม
รอตรวจ อันนี้ก็
ไอ้แม่นเอาตรวจท้องให้
ตรวจท้องให้นะครับพี่น้อง
ท้องให้เอาไป
ท้องใครเอาไปหรือมักพ่อใดก็ จองไว้นะครับมักพ่อใดก็บอกมา
ผสมให้เขาโปรแกรมผสมให้
เขาโปรแกรมนะครับผสมเทียมนะครับ เปิดเท่าไหร่ครับไอ้
เปิดไว้180,000
เปิดไว้180,000นะครับพี่น้อง ควายประมาณท้อง3นะครับ
สองที่สาม
ขั้นท้องกับท้องที่3นะครับเพราะว่าเป็นพ่อคุ้มฝูงนะครับ หางดีนะครับ
หางบ่ดอก
หางบ่ดอกนะครับดำบ่มีย้อมนะครับ Facebook นะครับเฮียนุมะพร้าวซิ่งนะครับ Facebook ติดต่อ สนใจสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรเบอร์หยังก็ครับไอ้
0929676988
นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ ในซื้อคลิปอีกทีนึงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาควายเขาคอกก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการเฮ็ดคลิปนะครับผม บายบายบาย นี่นะครับพี่น้อง
ตัวผูกเข้าไปบ่มอบ
บอ
มันต้องจับที่หงดำเนี่ยตัวอื่นบ่เกี่ยวเลย
แม่นวะ
จับตัวอื่นบ่มีผลเลย
มาแล้วมาแล้ว ไปนะครับ เดี๋ยวผมเอาควายเขาคอกซอยอ้ายก่อนนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ